วันนี้มาถ่ายใช้บริการถ่ายรูปกับที่แบบอ่าทางร้านเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ ดีมาก
<laughs> สนุกไหม
ดี สนุกครับ
สนุกค่ะสนุก
อ่าการบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างคะลองลองแนะนำอ่า
คือตอนแรกก็คือตอนมาเราก็ไม่รู้ว่า จะโพสต์อะไรจะยังไงแต่พี่พี่ตากล้องที่นี่ก็คือแบบเขาดี
อืม
เขาก็คือแบบจะแนะนำว่าควรจะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็เขาจะหามุมที่ รู้สึกว่าดูดีที่สุดของเราให้เองนะครับเขาก็จะแนะนำเรา ก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย
โอเค เจ้าสาวคะคุณแพรวว่าไงเอ่ย
ชอบค่ะ ฉากสวยหามุมเก่ง
แต่งหน้าชอบไหม
ช่างแต่งหน้าก็ดีค่ะ
แต่ง
สวยมากแต่งสวยมาก
โอเค ให้ฝากอะไรกับอ่าคู่บ่าวสาวที่กำลังตัดสินใจจะมาถ่ายรูปนะฮะแนะแนะนำทางร้านให้หน่อย
ก็ถ้าไม่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงก็ลองมาปรึกษาที่นี่ดูก่อนได้ครับเขาแนะนำดีมาก ก็รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคคุณแพรฝากให้พี่กินนิดนึง
ตอนแรก
<laughs> เชียร์เชียร์อ่ะเชียร์ให้หน่อย
ตอนแรกยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะมีงานค่ะ แต่ว่า
อืม
เออเจอที่สตูนี้ก็คือประทับใจรีบเลยค่ะ
โอเค
<laughs> รีบเร่งรัดค่ะ
เนาะพอจองปุ๊บมีเลิกปั๊บเลย
<laughs> ชอบใช่ ชุดสวยมากค่ะ
ก็ มาลองคุยก่อนได้
<laughs> โอเคขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ